สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ พี่พี่จ๋ากับแนวทางฮานอยมารวมทั้งห้าหน่อยนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่าของวันที่ ยี่สิบแปด แอดไม่ได้ลงให้เลยนะ พี่ปีจ๋าต้องกลับขอโทษด้วยนะคะกลับมาแล้วนะคะกับแนวทางของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ อ่ามาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางของวันนี้เนาะ แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่สี่นะคะ เด่นวิ่งรูดไปที่สี่ มีสี่มีสองแล้วก็มีสามนะคะสายวิ่งสายรูดแอดแอดเน้นไปที่สี่นะคะแอดเน้นไปที่สี่ อันนี้ชุดวินในสามตัวนี้นะคะ สี่ตัวที่แอดให้นะคะก็จะมี สี่ หก สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม หนึ่งนะคะอ่ะมาดูกันว่าตัวที่แอดเน้นจะเน้นไปในตัวไหนกันนะคะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งเด้อพี่น้องจ๋า อ่าสี่หกนะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบสี่หกอย่าลืมกลับมาเป็นสี่เก้านะคะ สองสี่ แล้วก็สามศูนย์นะคะ รวมห้าหน่อยเลยนะคะอ่ะ ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเนาะหน่อยกาชาดหน่อยพิเศษหน่อยปกติแล้วก็ในรอบ วี ไอ พี นะคะแอดก็ขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ